ดูสิ ลูกแก้มแดงเชียว คุณแม่อย่าเพิ่งประมาท หน้าร้อนแบบนี้ ลูกอาจแพ้อากาศร้อนได้ มาดูสัญญาณทารกแพ้อากาศร้อนกันเลยค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ไม่เจ็บไม่จนทุกคนเลยค่ะ สำหรับทารกแล้ว พอมีอะไรผิดปกติก็จะแสดงออกทางผิวหนังได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะอากาศร้อนที่อาจทำให้เกิดอาการผิดปกติได้ด้วย จะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ หนึ่ง เหงื่อออกมาก แก้มแดงผิดปกติ ในช่วงหน้าร้อน ควรให้ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้เป็นอย่างดี อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทไม่อบอ้าว หากลูกร้อนมากจนแก้มแดง เหงื่อออกเยอะ ให้พยายามลดอุณหภูมิด้วยการเปิดแอร์ เปิดพัดลม เช็ดตัวลูกเป็นระยะ ให้ดูดนมหรือว่าน้ำหากลูกอายุมากกว่า หก เดือน เพื่อลดการสูญเสียน้ำในร่างกายค่ะ สอง นอนหลับไม่สบาย สังเกตดูนะคะ หากลูกนอนพลิกไปมากระสับกระส่าย นอนไม่หลับ นอนหลับไปขมวดคิ้วไป หรือผวาตื่น แบบนี้แสดงว่าร้อนเกินไปค่ะ สาม มีผดร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของผดนี้จะเป็นตุ่มขนาดเล็กที่เกิดจากต่อมเหงื่ออุดตันใต้ผิวหนัง เพราะว่าต่อมเหงื่อยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ มักจะเป็นบริเวณใบหน้า คอ หลัง อก ขา และข้อพับต่างๆ อาจเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ เช่น ตุ่มน้ำใสไม่เจ็บหรือว่าคัน แต่แตกเป็นสะเก็ดได้ง่าย ตุ่มแดงที่ทำให้คันและระคายเคือง หรือตุ่มสีเนื้อที่ไม่แสดงอาการอื่นๆ ผดเหล่านี้ไม่ได้อันตรายมากและจะยุบลงได้เอง แต่หากมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์ค่ะ หนึ่ง ผดไม่ยุบ มีอาการคัน แสบ เจ็บคันต่อเนื่องเกิน สองถึงสาม วัน เริ่มมีไข้หรือว่าภาวะเจ็บป่วยอื่นๆแทรกซ้อน สอง ผดมีความเปลี่ยนแปลง เช่น มีสีแดงสว่าง สาม มีอาการบวม แดง หรือว่าอุ่น สี่ ต่อมน้ำเหลืองบวม มีอาการชัดเจนว่าติดเชื้อ เริ่มมีหนอง สี่ มีโรคเชื้อราที่ผิวหนัง โรคนี้เกิดจากการที่เหงื่อไปทำให้เกิดการอับชื้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย จึงทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ โดยที่พบบ่อยได้แก่ หนึ่ง กลาก ผิวหนังจะเป็นผื่นแดง คัน เป็นวงมีขุยหรือว่าตุ่มแดง มักพบบริเวณใบหน้า ลำตัว แขน ขา อาจมีตุ่มหนอง สอง เกลื้อน ผิวหนังจะเป็นด่าง เป็นวงสีขาว หรือสีแดง หรือสีขี้เถ้า เป็นขุยละเอียดโดยเริ่มจากจุดเล็กๆ ไปจนถึงวงใหญ่ พบตามลำตัว แขน ขา หน้า หรือว่าคอ มักจะไม่มีอาการคัน สาม กลุ่มยีสต์ จำพวกแคนดิดา เป็นผื่นแดงเปื่อยบริเวณข้อพับ คอ รักแร้ ขาหนีบ ก้น หรือบริเวณอับชื้นของร่างกายนั่นเองค่ะ ในหน้าร้อนแบบนี้ต้องดูแลลูกให้มากเป็นพิเศษนะคะ ให้ลูกใส่เสื้อผ้าสบายๆ เช็ดตัวระบายเหงื่อ หากมีอาการเหล่านี้ต้องดูแลอย่างเร่งด่วนนะคะ ช่างสังเกตและใส่ใจ เพิ่มความห่วงใยให้ทุกวัน
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร